การประชุม คอป ยี่สิบหก ที่ไปหารือกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกได้จบลงไปแล้วนะคะ ได้เห็นการให้คำมั่นของบรรดาผู้นำหลายๆประเทศ ซึ่งก็ต้องเป็นการบ้านกลับมาเพื่อที่จะทำตามคำมั่นที่ได้ให้ไว้ด้วย เรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม เรื่องหนึ่งนี่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาหารด้วยนะคะ และเกี่ยวข้องกับการรับประทานของคน วันนี้คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชค่ะเกี่ยวกันอย่างไรคะอาจารย์กับเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมและเรื่องของการผลิตอาหารนะคะ
การผลิตอาหารนะครับเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งแวดล้อมครับถ้าผลิตอาหารใช้พลังงานมากปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะนะครับก็กลายเป็นผลิตอาหารที่ทรมานโลกโดยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับในความตกลง คอป ยี่สิบหก นะครับมีเรื่องหนึ่งครับซึ่งประเทศไทยดูแล้วตกขบวนไปในช่วงนี้นะครับก็คือความตกลงเรื่องของการลดการตัดไม้ทำลายป่าครับแล้วเกษตรกรรมนะครับเป็นสาเหตุสำคัญสาเหตุหนึ่งนะครับรองจากการทำป่าไม้นะครับที่มีผลทำให้มีการตัดไม้ขึ้นโดยเกษตรกรรมนะครับมีผลทำให้มีการตัดไม้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วส่วนหนึ่งการทำเกษตรกรรมนะครับก็คือทั้งเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์เป็นกิจกรรมที่สำคัญของประเทศไทยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษครับหากจะลดปัญหาโลกร้อนครับ
หมายถึงว่าการผลิตอาหารต้องไปใช้พื้นที่ในการทำเกษตรกรรมมากมาย นำไปสู่การตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ทรมานโลกอย่างนั้นเหรอคะ
ส่วนหนึ่งนะครับคือการไปรุกที่ป่าก็เป็นเหตุผลนะครับที่การผลิตอาหารนะครับไปกระทบสิ่งแวดล้อมโลกและไปเกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ครับแต่จริงๆแล้วนะครับการทำปศุสัตว์ยังมีผลมากกว่านั้นครับโดยเฉพาะการปล่อยก๊าซมีเทนครับจากการทำปศุสัตว์สัตว์พวกเคี้ยวเอื้องนะครับเช่นวัวเช่นแพะแกะต่างๆนะครับโดยที่อย่างที่เราทราบกันวัวมีสี่กระเพาะนะครับเพราะฉะนั้นการไปย่อยอาหารนะครับกินหญ้าเข้าไปแล้วไปย่อยอาหารในกระเพาะต่างๆก็คือการหมักปล่อยก๊าซมีเทนออกมาแล้วมูลสัตว์ก็ทำให้เกิดก๊าซมีเทนด้วยครับที่สำคัญครับทำปศุสัตว์นะครับยังใช้พลังงานมากด้วยนะครับทั้งการใช้พลังงานผลิตอาหารครับการปลูกพืชเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าวนะครับหรือพืชอื่นๆก็ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนครับจากการที่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีจำนวนมากนะครับหรือกรณีที่เก็บเกี่ยวโดยใช้วิธีเผาแปลงอย่างที่ทำกันในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการผลิตอาหารนะครับปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะตัวที่มาเบอร์หนึ่งเลยนะครับก็คือการทำปศุสัตว์เลี้ยงวัวหรือว่าผลิตวัวนะครับเพื่อเอานมนะครับตลอดจนการเลี้ยงหมูนะครับการปลูกข้าวปลูกข้าวโพดข้าวสาลีต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องเกษตรเป็นเรื่องแยกไม่ออกเลยครับกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็การปล่อยคาร์บอนของโลกครับ
และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกเนื้อสัตว์ต่างๆของไทย จะต้องปรับตัวอย่างไรคะอาจารย์
เราส่งเนื้อสัตว์ออกไปยังตลาดโลกนะครับ ปีหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทครับ เรียกว่าไม่น้อยเลย โดยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือการส่งออกเนื้อไก่ในรูปแบบต่างๆครับ ที่เหลือนะครับก็จะมีเนื้อหมูบ้างนะครับ แต่ค่อนข้างน้อย มีส่งออกไข่บ้างครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ที่ตกลงกันมาในโลกนี้ จะมากระทบอุตสาหกรรมปศุสัตว์ของไทย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูครับ ถ้าเราไม่สามารถปรับตัวได้นะครับ จะไม่สามารถแข่งขันกับโปรตีนชนิดใหม่ ที่ผลิตแล้วไม่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเยอะนะครับ และอนาคตระยะยาวประเทศไทยนะครับ อาจจะเสียความสามารถในการแข่งขัน ในการเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ในการเป็นประเทศที่ผลิตเนื้อสัตว์ส่งออกได้ครับ
เนื้อเทียมที่อาจารย์ว่าน่าจะเป็นคำว่า plant based นะคะ ได้ยินกันมากเลยช่วงหลัง กำลังเข้ามาแทนที่อุตสาหกรรมเนื้อสัตว์แล้วใช่ไหมคะ
บรรดาเนื้อต่างๆนะครับที่ออกมาใหม่มีทั้งเนื้อแท้และเนื้อเทียมนะครับที่เข้ามาแข่งขันครับ ขอเริ่มด้วยเนื้อเทียมก่อนนะครับ เนื้อเทียมแบบหนึ่งนะครับที่นิยมกันมากคือเนื้อเทียมที่ทำมาจากพืชครับ ใช้โปรตีนจากพืชนะครับ เช่นพวกถั่วต่างๆสกัดออกมานะครับ แล้วก็เติมไขมันนะครับ เติมสารที่ทำให้เกิดการเกาะตัว เติมสารที่ทำให้คล้ายๆกับมีเลือดออกมาได้ แล้วทำออกมาคล้ายเป็นเนื้อวัวได้นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ในประเทศไทยก็มีการผลิตเนื้อเทียมจากพืชนะครับ ออกมาหลายแบรนด์แข่งขันกัน แล้วก็มีราคาที่ถือได้ว่าค่อนข้างถูกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดินตามห้างสรรพสินค้าทุกวันนี้เราเห็นเนื้อเทียมจากพืชของไทยออกมา ข้อดีของเนื้อเทียมนะครับก็คือไม่ทรมานสัตว์ครับ เพราะไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์จริงๆ และไม่ทรมานสิ่งแวดล้อม เพราะว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาน้อยครับ แต่ปัญหาก็คือยังทำเหมือนเนื้อจริงๆนะครับ ไม่ได้หลายอย่าง ทำเป็นคล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์เป็นไส้กรอกนะครับ อย่างนี้ทำได้ แต่ทำเป็นเนื้อเป็นแผ่นนะครับ อย่างสเต็ก อย่างอกไก่นั้นยังทำไม่เหมือนครับ แต่อย่างนั้นก็ตามนะครับ ก็ยังถือว่าเนื้อเทียมเติบโตมาจนตลาดเนื้อเทียมนั้นใหญ่สูสีและกำลังจะแซงหน้าตลาดอาหารแบบวีแกนไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือตัวหนึ่งซึ่งประเทศไทยก็พยายามปรับตัว และก็ถือว่าสามารถทำได้ดีพอสมควรครับ ก็จะมีเทคโนโลยีอีกหลายกลุ่มเลยนะครับ ที่จะทำเนื้อที่คล้ายกับเนื้อจริงมากยิ่งขึ้น เพราะเอาเนื้อจริงๆมาทำ แต่ทำในรูปแบบใหม่ครับ เช่น เอาเนื้อกุ้งนะครับมาเพาะในห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบครับ และทำให้เกิดเป็นการเพาะเซลล์ได้เนื้อกุ้งที่มีจำนวนเซลล์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจำนวนเซลล์มากขึ้นนะครับ เอามาทำเป็นขนมจีบกุ้งได้ หรือการใช้เซลล์ของปลานะครับ มาพิมพ์เป็นปลาดิบด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติครับ ทรี ดี Printer นั่นเองครับ จะมาทำอาหารได้ สุดท้ายอาจจะต้องพึ่งโปรตีนจากแมลงครับ ซึ่งประเทศไทยก็ถือว่านำหน้าในการกินแมลงนะครับ ประเภทต่างๆอยู่แล้ว แต่ในอนาคตเราคงต้องแปลนะครับ แปรรูปตัวแมลง เช่น แปลเป็นผงนะครับ แล้วไปผสมอาหารครับ ถ้าประเทศไทยทำเรื่องพวกนี้ได้สำเร็จครับ เราก็จะสามารถแข่งขันได้นะครับ ผลิตสินค้าเกษตรส่งออกได้ แม้ว่าโลกจะกดดันให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ
แล้วจะหมายถึงการปรับตัวอย่างไรสำหรับทั้งคนไทยผู้บริโภคและผู้ประกอบการคะ
มีกฎกติกานะครับ มีข้อตกลงต่างๆ เพื่อลดการปล่อยคาร์บอนนั้นเป็นของที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน การทำกิจกรรมเศรษฐกิจต่างๆ รวมทั้งการผลิตอาหาร ซึ่งประเทศไทยอยากเป็น Kitchen of the World นะครับ เราก็ต้องปรับตัวครับ ผู้ผลิตสินค้าเกษตรในประเทศไทยโดยเฉพาะเนื้อสัตว์นะครับ ก็จะถูกแข่งขันจากนวัตกรรมด้านอาหาร แล้วการพยากรณ์ก็จะเห็นว่าส่วนแบ่งตลาดนะครับของเนื้อแบบต่างๆแบบใหม่นั้น กำลังจะมาทดแทนเนื้อแบบเก่า เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการในประเทศไทยครับต้องติดตามความเคลื่อนไหว ต้องทำวิจัยพัฒนาเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันต่อไปครับ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมกำลังกลายเป็นส่วนสำคัญของนโยบายที่จะสำคัญมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มองข้ามไปไม่ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ